ครับ
เอ่อมันมีหุ้นอีกตัวหนึ่งซึ่งยังไม่ขึ้นถ้าใครจะ ไม่มีเงินเยอะๆนะแล้วอยากจะเก็บหุ้นนะ ผมว่า บี ดี เอ็ม เอส น่าสนใจ
อืม
อ่า
อันนี้เป็นตัวที่เราจริงๆก็ให้ให้เก็บมาก่อนเลยนะ
เล่นรอบเล่นรอบ
ใช่ครับโอ้ราคายังไม่ไปไหนไกลก็โอเค
เนี่ยเป็นตัวเล่นรอบ เนี่ยยังไม่ค่อยขึ้น
อืม
คือมันเป็นไปไม่ได้ที่ บี ดี เอ็ม เอส มันจะเจ๊งถูกไหม
<laughs> เป็น
เพียงแต่ว่าข่าวมันไม่ดีงบมันไม่ดีมันก็เลยลงมาก็ถูกแล้วเหมือนกราฟเนี่ยกราฟก็ไม่ค่อยขึ้นก็ก็เก็บได้นะ
ครับ
อันนี้กรณีที่ท่านแบบว่าอยากชอบเล่นหุ้นต่ำๆนะอยากเก็บนะ
เออ อืม
ซึ่งหุ้นส่วนใหญ่มันขึ้นไปเหนือเส้นสองร้อยวันหมดแล้วก็ไอ้หุ้นที่อยู่ใต้เส้นสองร้อยวันหลายตัวเนี่ยก็น่าสนใจแต่ว่าท่านต้องเข้าใจว่ามันต้องเก็บยาวๆเหมือนตอนที่เราเก็บไอ้โซนต่ำๆกันนะก็มีเป็นปีอ่ะ
อืม ครับ
กว่ามันจะขึ้น
อย่าง บี ดี เอ็ม เอส ก็พอได้นะครับ ถ้าพูดถึงแนวรับก็ยี่สิบ
ไม่มีโลแล้ว
บาทบวกลบได้อยู่ครับ ถ้าถ้าเกินนี้ก็ไม่ค่อยน่าสนใจแต่ว่า
ครับ
อ่าคู่กันอย่างบำรุงราษฎร์นี่ไปแล้วนะครับ ฉะนั้น
เป็นกำไร
เขาเขาไม่ลงมาให้เล่นแล้ว
นี่ฮะไปแล้วครับเรียบร้อยคนละทีมแล้วนะฮะเห็นไหมฮะอยู่เหนือเส้นสองร้อยแล้ว
มันเลย คนละทีมแล้วคนละทีมอันนี้อันนี้ทีมเก็งกำไรแล้วอันนี้อยู่บนเก็งกำไร
ใช่ครับ <laughs> ก็ต้องแยกเป็นตัวตัวไปนะฮะ กราฟอย่างที่พี่เปียกบอกนะครับอยู่ในกลุ่มชุด A แล้วก็มี เอ โอ ที ที่อาจจะ เนี่ยกราฟนี่ก็ sideway อยู่นะครับพี่เปียกพอ พอจะเก็บได้อ่ะสำหรับคนที่ไม่มีหุ้น
ครับก็ก็เก็บนะใช้เวลานิดนึงคนเก็บก็ต้องเข้าใจว่าถือนานนิดนึง
ครับนะแล้วก็มี เอ โอ ที วันนี้เอ๊ะรู้สึกว่าจะกระเตื้องขึ้นมาแต่ก็ ยังไม่ข้ามเส้นสองร้อยนะครับพี่เปียกยังพอไหว นะฮะ อืม เป็นอันนี้คือหุ้นที่มัน laggard นะครับเรียก laggard
ครับ
ยังยังไม่ขึ้นนะฮะก็จะมีอยู่แค่นี้แหละนอกนั้นเนี่ย ปิโตรเคมี
ไปท้ายหมดแล้ว
พลังงานโรงกลั่นมันไม่มาแล้วครับมันไปแล้วครับแล้วมันก็ไม่ลงให้เราซื้อแล้วเรียบร้อย
หมอหมอลองกดกด top ดูก็ได้ครับลงตัว top ของโรงกลั่นเนี่ยตัวนี้ก็ไม่ไม่ลงแล้วเราก็ให้เก็บนะตอนเนี้ยตอนที่มันปันปันเอ เนี่ยดูมันขึ้นไปแล้วนี้ลืมเห็นไหมขึ้นไปหมดแล้ว
เนี่ยไม้ไม้สุดท้ายยี่สิบสองบาทหกสิบตังค์พี่เปียกตอนนั้นเต็มไปด้วยข่าวร้าย ผมกับคุณแบงค์นี่นั่งกุมขมับอยู่ว่าทำไงจะพากันซื้อ <laughs> ข่าวร้าย อะไรนะไอไอ เอ่อโครงงานไอโครงการอะไรที่มันดีเลย์นั่นแหละไอเนี้ยทำไม เนี่ยไม่เห็นพูดถึงเลยตอนมันขึ้นมาเนี่ยไม่รู้
ไอ้ที่เขามีปัญหากันนะ
นั่นเถอะไอไอ
ที่ไปทะเลาะทะเลาะอะไรกันนะ
ใช่ที่โครงการมันจะล่า
ทะเลาะกับเกาหลีไหม
ใช่ครับ
ใช่เกาหลีผู้รับเหมาเกาหลีเทงาน
เกาหลีหรือเปล่า เออทะเลาะกับเกาหลี
อ่าแล้วตอนนี้
เราก็ต้องซื้อหุ้นดีๆตอนข่าวร้ายเนี่ยแหละค่ะถึงได้บอก
นั่นสิเพราะ พอมันขึ้นมาอย่างนี้ก็ไม่เห็นเขาเอามาพูดนะไอ้ตกลงมันเป็นยังไงมันหายทะเลาะกันหรือยัง <laughs> แต่ไม่หุ้นมันขึ้น ลูกค้าบางทีเขาก็นั่นผมก็นั่งเอ๊ะนี่แหละ เนี่ยมันเป็นจังหวะครับจังหวะชีวิตนะใครที่ ฉกฉวยจังหวะได้ก็ได้รางวัลนะครับใครที่ฉกฉวยไม่ได้ ลังเลอยู่ไม่กล้าก็ ต้องเป็นผู้ตามต่อไปนะครับนะฮะเนี่ยก็ใครมีต้นทุนต่ำกว่ายี่สิบห้าบาทนี่ก็สบายแล้วนะฮะเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยท็อปเนี่ยแข็งแรงนะครับกว่าพวก ปตทก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับถ้าพูดถึง โครงสร้างนะพี่เปียกก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ
ครับครับ
นะฮะใช้ได้
จริงๆตัวนี้เราก็เฝ้ามาตลอดแล้วก็เราก็หวังขายแถวสามเจ็ดสามแปดมันยังไม่ขึ้นไปถึงนะครับ
ครับ
แต่ว่ารอบนี้มีลุ้นเลยรอบนี้มีลุ้นเลยนะ รอบนี้
อืม ยิบ
เห็นเห็นมีบทวิเคราะห์หลายที่แนะนำซื้ออยู่นะตัวนี้
ครับ
ปตท
ยี่สิบเจ็ดบาทนี่คือ เราก็เรียกว่าต้องปลุกกันนะต้องเคาะประตูเรียกกันเลยบอกรีบรีบมา
เออ
รีบ รีบมาซื้อ นี่ก็ได้ได้
ตื่นตื่นตื่น
ใช่ครับ
ซื้อซื้อ
ได้กันมาหลายคนก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับท่านที่ เอ่ออยู่ในเหตุการณ์วันนั้นนะครับแล้วก็ถือหุ้นนะจนป่านนี้นะครับ
คุณตัวนี้ไปเคาะหน้าบ้านแล้วยังมีเสียงจากในบ้านบอกว่าไม่มีคนอยู่ด้วยนะ
ครับ
ไม่ซื้อไม่ซื้อ
เนี่ยก็ก็ก็เป็นจังหวะนี่แหละเอ้าไม่เป็นไรก็ค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับคือผมคือสไตล์ผมเนี่ยจะเป็น หุ้นตัวใหญ่นะครับแล้วก็ลงมาแรงๆแล้วก็ปันผลสูงๆนะ เนี่ย สไตล์เราจะเป็นแบบนั้นครับแล้วเราจะไม่พลาดเลยคือเราจะจ้องอยู่ตลอดเวลาว่าเมื่อไหร่มันจะมีอะไรให้เราซื้อบ้างอย่างนี้นะครับ แต่ตอนนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วแล้วก็จะนั่งดูมันแล้วก็หาจังหวะขายอย่างเงี้ยฮะประมาณนี้แข็งแรงมากครับแล้วก็ปิโตรเคมีไม่ลงเลยครับพี่เปียก เอ่อแข็งแรงเหลือเกินนะฮะไม่ยอมลงเลยปตท จี ซี ก็ลอยอยู่อย่างเงี้ยครับ เนี่ยลอย เท้งเต้งอยู่ไม่ไม่ยอมลงมาให้ซื้อเลยแล้วก็ปูนใหญ่ก็ไม่ลงนะครับพี่เปียกปูนใหญ่
ครับไม่มี
นี่ฮะไปใหญ่แล้ว
มีแต่แบงค์ที่ลงนะครับหมอมีแต่แบงค์อะที่ลง
ใช่ก็สมมุติว่าเราอยากลงทุนแบบเก็งกำไรนะครับก็คงจะมีกลุ่มธนาคารที่ย่อลงมาที่แนวรับ นะครับตามที่เรารู้แต่ว่าตัวอื่นไม่มีจริงๆครับต้องต้องยอมรับข้อเท็จจริงว่าไม่มีแล้วก็
ครับ
ที่เราสังเกตเห็นสองกลุ่มนะครับเมื่อกี้ สรุปให้ฟังคือกลุ่ม property นะครับมันขึ้นข้ามเส้นสองร้อยเกือบทุกตัวแล้วนะครับหมดแล้วครับ นะก็ถือว่าข้ามจุดต่ำสุดแล้วก็เปลี่ยนแนวโน้ม รวมถึงกลุ่มประกันนะครับที่มาเรื่อยๆนะแล้วก็ข้ามเส้นสองร้อยไปแล้ว ฉะนั้นตัวตามเนี่ยเรียกว่าหมดแล้วนะครับหมดเนาะพี่เปียกแทบจะไม่เหลือแล้วฮะ
หมดแล้วครับหมดแล้วครับ
แล้วมียังมีตัวตามอีกนะเอ่อเมื่อกี้เอ่อพูดถึงก็คือ
ใช่ครับ
กลุ่มที่เป็นเอ่อท่องเที่ยวครับพี่เปียกท่องเที่ยวโรงแรมครับพี่เปียก
ครับ
อย่างเซ็นเทลนี่แข็งแรงเหลือเกินครับไปใหญ่แล้วครับ เนี่ยไปใหญ่แล้วตอนนี้ก็ข้ามเส้นสองร้อยหมดแล้วนะครับ
มันไปมันไปแนวโน้มเดียวกันหมดหมอเห็นไหมวิ่งทางเดียวกันหมดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับเนี่ยโซนเส้นสีเหลืองนี่เส้นศักดิ์สิทธิ์นะครับ ฉะนั้น <laughs> ใครเห็นเส้นสีเหลืองนี่อย่าพลาดทีเดียวนะแล้วก็อย่างตัวเล็กๆเนี่ยก็มาครับ อย่างตัวของ เอส เอส อาร์ นี่ก็เพิ่งเห็นว่ามันขึ้นมาทดสอบอ่า S Hotel ตัวเล็กเนี่ยครับพี่เปียกเนี่ย
ครับ
เริ่มเริ่มขึ้นมาแตะจากจุดต่ำสุดแถวบาทยี่สิบสามเนี่ยตอนนี้ก็แตะเส้นสองร้อยแต่ว่าตัวนำมันเป็น CENTEL ฮะ นะเป็น CENTEL นำไปไกลแล้วครับ นะรวมถึงอะไรล่ะหุ้นโรงแรมตัวอื่นๆนะฮะ เอ ดับเบิลยู ซี นะครับหรือว่าอะไรต่างๆมันแทบจะ อ่ามันขึ้นมาหมดแล้วก็เราก็เลยสงสัยว่ามัน มีมีบางตัวที่ซื้อได้บ้างหรือเปล่าแต่ยังไม่ข้ามเส้นสองร้อยนะครับแต่ว่า CENTEL มันไปไกลแล้วอย่างสปานี่ก็อยู่ในกลุ่มที่เป็นท่องเที่ยวโรงแรมนะครับแต่ก็ยังยังยังขึ้นน้อยอยู่
ครับ
แต่ว่ามันเป็นตัวเล็กฮะเราก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แล้วก็หลายคนถามว่านั่นแต่เราไม่ชอบ
ใช่ใช่
คือถ้าถ้าเป็นท่องเที่ยวโรงแรมเราก็แนะนำลูกค้า
ใช่ เอา
แนะนำนักทุนมาก่อนอยู่แล้วว่าเราเอา
เอาเซนเทล
CENTEL
มิ้นมิ้นมิ้นแล้วครับหมอมิ้นอีกตัวหนึ่ง
ไม่ค่อยดีครับพี่เปียกมินมันก็มันเป็นทรง sideway ครับมันไม่มันแนวโน้มไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าเอ่อมันก็จังหวะการลงทุนไม่ค่อยดีนะคือทรงแบบนี้เป็นทรง
อ๋อ
sideway
ตรงตรงแบบนี้ถ้าใครจะเก็บก็พอเก็บได้แหละคล้ายๆ
ใต้แต่
บี ดี เอ็ม เอส ใช้เวลานิดนึง
อ่าครับอ่าก็คงรอเป็นตัวตาม
มี มี มีอีกกลุ่มหนึ่งครับที่ขึ้นมาแรงมากหมอรู้ว่าอะไร
อ่ะอ่ะตัวไหนครับพี่เปียก
D ดี ไอ เอฟ ครับ
อ๋อไอไอนี้คือหุ้นหุ้นหุ้นเล่นรอบเรา
กลุ่มรีท
เอ่อหุ้นหุ้นเล่น
ครับ
ปันผลค่ะหุ้นปันผล
รอบเรา น่าขึ้นแบบน่าน่ากังวลน่ากลัว <laughs> แต่ว่าก็บอก
เนี่ยดูเดี๋ยวหมอ
ใช่ครับ
เห็นไหม
สวยงามเหลือเกิน
มันหลบแนวโน้มดอกเบี้ยมันจะเลอะคือจะจะลงขึ้นหมดทุกกลุ่มเลยครับทั้งเอ่อที
ใช่ครับบี เอ REIT
เอฟไอ
บีเอลี
เอฟทั้ง บี เอ แอล ที่เราตามอยู่นั่นนะ
เอ่อพวกนี้คือเราซื้อรับปันผลแล้วก็เราก็ปล่อยปันผลไปแล้วนะครับเราก็มีแค่เล่นเก็งกำไรนะคือเอาหุ้นปันผลมาเล่นเก็งกำไรตัวนี้เราก็ทำได้แบบเนี้ย
ใช่
<laughs> จะถามว่าเราจะคือจริงๆหุ้นตัวอื่นมีนะครับพวกเราก็ไปดูแล้วกันเพราะว่าเล่นเก็งกำไรเนี่ยมันไม่มี มันไม่มีเอ่อเอ่อพื้นฐานนะฮะไม่มีเรารู้กราฟทางเทคนิคอย่างเดียวแหละ อ่าเพราะว่าหุ้นในตลาดมันมีหลายตัวนะครับอย่างคอมเซเว่นนี่ก็สวยนะครับย่อตัวลงมาก็ขึ้นไปละเนี่ยมันก็ประมาณนี้หลายตัวนะครับนะถ้าเราไปดูเราเห็นว่ามันเป็นทรงเดียวกันทั้งตลาดเลยนะฮะประมาณนี้ นะ